วันนี้เราจะมีการ versus กันอีกแล้วนะครับ แต่ว่ารับประกันความสมน้ำสมเนื้อ มุมน้ำเงินเรามี Toyota Supra จาก MiniGT นะครับ คันเดนเชียล ส่วนมุมแดงนั้นเรามี Toyota GR Supra เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าอันนี้มาจาก Hot Wheels Premium นะครับ งาน Premium ไม่ใช่แพ็คฟ้าไม่ใช่ไก่กา แต่ว่าระหว่างที่ต่อยกันนัวอยู่นั่นเอง มีคนโผล่มาบอกว่าเราก็มี Supra เหมือนกัน Majorette ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ เราเริ่มด้วยงานของ MiniGT ก่อนนะครับ คันนี้คือ HKS Toyota GR Supra Number 77 นะครับ Fat Fight Racing 2020 D1 Grand Prix สำหรับ D1 Grand Prix เนี่ยก็เป็นสนามแข่งในญี่ปุ่นนะครับ เป็นการแข่งรถ drift car กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้ก็เป็นสไตล์รถ drift และเป็นรถแข่งนะครับ จะมีลายสปอนเซอร์เยอะหน่อย แต่ว่ามันดูสวยมากกว่าดูรกนะ เดี๋ยวแกะออกมาดูชัดๆกัน คันนี้เป็น Toyota GR Supra นะครับ หรือ Toyota Supra รุ่นที่ 5 ออกมาครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี 2019 แต่ว่าคันนี้เป็นคันแข่งในปี 2020 นะครับ มันก็จะมีสปอนเซอร์เยอะหน่อยนะ Toyota Gazoo Racing ก็มีนะครับ หรือ GR ที่เขาย่อกันอยู่ข้างหลัง ส่วนรายละเอียดของรถเนี่ยก็ตามที่เห็นเลยครับ รายละเอียดดีนะ ไฟหน้ากระจกข้าง ทุกอย่างดูแบบสเกลสมส่วน ล้อก็เป็นล้อยางนะครับ แล้วก็ลายยางนี่โอเคเลยนะ ดูแบบสมจริงนะครับ คันนี้เป็น Japan Exclusive ขายเฉพาะในญี่ปุ่น แต่ว่าในไทยก็เห็นมีขายในแอปส้มนะครับ ก็ราคาประมาณ 850 บาท สำหรับ MiniGT เนี่ยเขาก็จะมีกล่องให้เก็บนะครับ โดยที่จะมีแพ็คพลาสติกแบบนี้ให้เราใส่รถเข้าไปนะ แล้วเราก็เก็บรถให้ดีๆนะครับ กดแก๊กเนี่ยมันจะเข้ากับรูปร่างรถพอดีนะ แล้วก็จะมีกล่องกระดาษให้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องการเก็บสำหรับคนที่แบบแกะรถตลอดแล้วไม่รู้จะเก็บไหนเนี่ย MiniGT ก็มี solution ที่ดี แต่ Hot Wheels ไม่มี <laughs> นะ Toyota GR Supra เหมือนกันนะครับ ปีเดียวกันปี 2020 นะ แต่ว่าสปอนเซอร์ไม่เยอะเท่ากับของ MiniGT นะครับ มีแต่ตราแบรนด์ของ Toyota ที่อยู่บนรถตรงนี้ กระจกมองข้างก็ไม่มี อย่าเพิ่งว่าของ Hot Wheels ไม่สมจริงนะครับ อาจจะเป็นแบบ NASCAR ก็ได้เนาะที่มันเป็นรถสไตล์ฝาครอบอย่างเดียว ไม่ได้มีรายละเอียดแบบมีกระจกมองข้างนะครับ หรืออาจจะคล้ายๆกับ concept car แต่ Hot Wheels ก็ออกรถรุ่นนี้มารัวๆนะฮะ อ้าว เห็นอะไรไหมครับ ชุดสไลด์ street อันนี้ ในรูปเขามีกระจกมองข้างนะ แต่รถจริงไม่มี เอาทำไมไม่ใส่มาครับ Hot Wheels อันนี้ก็เป็นคะแนนลบของ Hot Wheels นะครับ บางทีรายละเอียดมันไม่ค่อยครบถ้วนน่ะ แล้วก็เขาบอกว่าสัดส่วนบางครั้งก็ไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ เอาเราลองมาเทียบกันเนาะระหว่างคันนี้นะครับ Slide Street กับ MiniGT ว่าเป็นยังไง รายละเอียดสัดส่วนดู MiniGT สมจริงกว่า ลาย MiniGT ก็ละเอียดกว่าเนาะแล้วก็มีลายเยอะกว่านะครับ รายละเอียดดีเนาะกระจกมองข้างนี่โอ้โหตัวแบบชี้ขาดเลยว่า MiniGT นี่ยอดกว่าจริงๆนะ ล้อก็สวยนะครับ MiniGT แล้วความลื่นล่ะความลื่น MiniGT ลื่นไหมนะเดี๋ยวต้องมาดูความลื่นกัน ลองสไลด์ดูนะครับ MiniGT ก็ลื่นโอเคอยู่นะไม่ฝืดนะฮะโอเคเลยก็ไม่ใช่แค่รถตั้งโชว์อย่างเดียวนะครับอย่างนี้เอามาเล่นบนรางก็อาจจะได้เหมือนกันนะคราวนี้มาดูงาน Majorette บ้างนะครับ Majorette แบบมาแบบเนียนๆอ่ะออกมากับชุด Japan Series นะครับปล่อย Toyota Supra JCA 80 ออกมา ก็เหมือนกับท้า Hot Wheels ต่อยเลยเพราะว่า Hot Wheels เนี่ยมี Toyota Supra 3 รุ่นนะครับรุ่นล่าสุดที่ออกมาเนี่ยก็คือ 1982 Toyota Supra คันนี้นะแต่รุ่นที่ฮิตที่สุดเนี่ยก็คือรุ่นที่ Hot Wheels ใช้ชื่อว่า Toyota Supra เฉยๆนะครับซึ่งมันเป็นรุ่นที่ออกมาเยอะมากก็คือ Toyota Supra รุ่น Fast and Furious นี่แหละนะออกมาเป็นรุ่น Toyota Supra 1994 ก็เป็นคันเดียวกับที่ Majorette ทำออกมาเลยนะครับรุ่นเดียวกันออกมาชนกันดูกันเองว่าชอบแบบไหนมากกว่าชอบ Hot Wheels มากกว่าหรือชอบ Majorette มากกว่านะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับแล้วก็ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Zunggag นะครับไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับอยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ